ในร้านขายพิซซ่าร้านหนึ่ง มีผู้ชายแก่ขอทานคนหนึ่งได้สั่งอาหารแล้วหันตัวกลับไป แต่เผอิญชนตัวไปที่ผู้ชายคนอื่นที่แต่งตัวสุภาพ ผู้ชายขอทานก็กล่าวขอโทษด้วยคำสุภาพ แต่ผู้ชายแต่งสูทคนนี้ทำท่าดูถูก และพูดกับเขาว่า คุณรู้ไหมว่าสูทตัวนี้ราคาแพงเท่าไหร่ ผู้ชายขอทานก็แค่พูดขอโทษอีกที ต่อมาผู้ชายรูปหล่อได้สั่งอาหารแล้วกลับไปที่นั่งของเขา ผู้ชายขอทานก็ตามไปนั่งด้วย ชายใส่สูทรู้สึกไม่พอใจ และแปลกใจที่ชายแก่มานั่งด้วย ขณะนั้นพนักงานเสิร์ฟเอาอาหารมา ผู้ชายใส่สูททำท่าหยิบพิซซ่ามากิน แต่แล้วผู้ชายขอทานไม่ลังเลใจก็รีบหยิบพิซซ่ามากินก่อน ผู้ชายใส่สูทไม่พอใจอย่างแรง แต่ก็ไม่พูดอะไร จนกระทั่งสองคนนั่งกินพิซซ่าแบบนี้ต่อไป สุดท้ายพิซซ่าเหลือชิ้นเดียว ผู้ชายขอทานไม่คิดจะให้ชายคนนั้นกิน แค่ใช้มือหยิบไปกินทันที ผู้ชายใส่สูทโกรธมาก เลยพูดว่า แกไม่รู้ว่านี่เป็นพิซซ่าชิ้นสุดท้ายหรือ ผู้ชายขอทานทำหน้าเฉยๆ แกคิดว่าผู้ชายใส่สูทน่าจะหิวมาก เลยแบ่งพิซซ่าชิ้นนั้นเป็นสองชิ้นให้เขากิน ผู้ชายใส่สูทยิ่งโกรธไปใหญ่ ผู้ชายใส่สูทดุไปว่า สยอง แล้วคิดว่าผู้ชายขอทานกำลังกวนเท้าเขา จึงด่าชายขอทานไปด้วยคำไม่สุภาพ ชายขอทานรู้สึกแปลกใจกับสิ่งนี้ ขณะเดียวกันพนักงานเสิร์ฟก็เอาพิซซ่าอีกจานมาวางบนโต๊ะ แล้วพูดกับผู้ชายใส่สูทว่านี่เป็นพิซซ่าของคุณ ผู้ชายใส่สูทอธิบายให้พนักงานว่าเขาได้กินพิซซ่าของเขาแล้ว พนักงานจึงพูดออกมาว่านั่นคือพิซซ่าของลุงแก่คนนี้ค่ะ สองคนได้สั่งอาหารเหมือนกัน ตอนนี้ผู้ชายที่ใส่สูทรู้สึกเครียด เขาขอโทษและรู้สึกละอายใจ แกถามผู้ชายขอทานว่าทำไมเห็นเขากินพิซซ่าของตัวเองแล้วไม่พูดอะไร แต่ยังแบ่งให้เขากินครึ่งชิ้นอีก ชายขอทานทำหน้าใจเย็นไว้แล้วตอบว่าผมไม่คิดมากขนาดนั้น เพราะการแบ่งปันทำให้ผมรู้สึกดี ผู้ชายใส่สูทโทษตัวเองว่าได้รีบตัดสินและว่าคนอื่นโดยไม่ดูให้ดีๆ แกรู้สึกผิดและกินพิซซ่าชิ้นที่ชายขอทานแบ่งให้ หลังจากนั้นสองคนกินพิซซ่าอย่างสนุกสนาน คุณรู้ไหมว่าผู้ชายขอทานคนนี้ได้เปลี่ยนชีวิตของตัวเองได้อย่างไร จากมุมถนนมุมหนึ่งที่อเมริกา มีผู้ชายถือแก้วกระดาษนั่งขอทานอยู่ ถ้าขอเงินจนครบแกก็ไม่ต้องนอนข้างถนนอีกแล้ว ทุกคนที่เดินผ่านมาก็พยักหน้าใส่ สักพักมีผู้หญิงคนหนึ่งเดินมา เธอควักเงิน 20 ดอลลาร์จากกระเป๋าเอาไปให้ผู้ชายขอทาน ตอนนี้แกไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนี้กำลังเปลี่ยนชีวิตของแก แกขอบคุณผู้หญิงคนนี้และรู้สึกแปลกใจ แกถามว่าทำไมให้เงินผมเยอะขนาดนี้ เธอนั่งลงแล้วพูดว่าฉันเชื่อว่าถ้าจริงใจกับใครจะได้รับความจริงใจกลับมา จากนั้นเธอลุกขึ้นและออกไป ผู้ชายขอทานเรียกเธอกลับมาถามชื่อ เธอตอบว่าชื่อซาร่าทำงานอยู่ที่ตึกตรงข้ามถนน หลังจากที่ซาร่าเดินออกไป ผู้ชายขอทานจึงเอาเงินจากแก้วออกมา แกพบว่าในแก้วนั้นมีแหวนวงใหญ่มาก แกคิดว่านี้น่าจะเป็นแหวนที่ซาร่าทำหล่นตอนวางใส่เงิน แกรีบวิ่งไปตามซาร่า แต่แกหาซาร่าไม่เจอ จนสุดท้ายคิดจะไม่หาอีกแล้ว แต่แกพบเห็นมีร้านจำหน่ายของอยู่ต่อหน้า แกหยิบแหวนออกมาดูและลังเลสักพัก สุดท้ายก็เดินเข้าร้าน แกถามพนักงานว่าแหวนวงนี้ราคาเท่าไหร่ พนักงานเห็นแหวนแล้วรู้สึกตกใจมาก เขาเอาแว่นขยายส่องดู แล้วพูดว่าจะจ่าย 4,000 เหรียญให้แหวนวงนี้ ผู้ชายขอทานทำหน้าตกใจ เพราะเงินเยอะขนาดนี้ใช้ได้หลายเดือนเลยทีเดียว และไม่ต้องนอนข้างถนนอีก ทันใดนั้นพนักงานหยิบเงิน 4,000 เหรียญออกมา วางต่อหน้าผู้ชายขอทาน แกเริ่มรู้สึกสับสนตัวเอง เห็นเงินเยอะขนาดนี้แกนึกถึงคำพูดของซาร่า ถ้าจริงใจกับใครจะได้รับความจริงใจกลับมา พนักงานจึงถามแกว่า นายจะลังเลใจทำไม เมื่อได้เงินนายก็ใช้ได้อีกนาน แต่ชายขอทานกลับตอบไปว่า ผมคิดแล้ว ผมจะเปลี่ยนใจ พูดเสร็จแกก็หยิบแหวนเดินออกไป ต่อมาชายขอทานได้เดินไปที่บริษัทแห่งหนึ่ง แกถามว่าซาร่าอยู่ที่นี่หรือไม่ ซาร่าเห็นเพื่อนเรียกจึงเดินมา เธอเห็นชายขอทานมาหาตัวเอง และถามว่านายต้องการความช่วยเหลืออะไรไหม ผู้ชายขอทานเอาแหวนมาถามว่านี่เป็นแหวนของคุณหรือไม่ มันตกในแก้วของผม ซาร่ารับแหวนไว้และรู้สึกดีใจมาก แหวนวงนี้สำคัญกับเธอมาก ซาร่าไม่เชื่ออีกต่างหาก เธอมองชายขอทานพูดว่านายสามารถเอาไปแลกกับเงินจำนวนมาก ทำไมนายยอมเอามาคืนให้ฉัน ชายขอทานตอบว่าเธอเคยช่วยผม ผมเลยอยากตอบแทนเธอ แล้วเธอเคยพูดกับผมไว้ว่า ถ้าจริงใจกับใครจะได้รับความจริงใจกลับมา ซาร่ายิ้มอย่างมีความสุข เธอบอกจะไม่ลืมวันนี้โดยเด็ดขาด ผู้ชายขอทานบอกว่านี่คือการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน จากนั้นแกหันตัวกลับไป เพื่อนของซาร่ามีข้อเสนอ เธอสามารถเข้าอินเทอร์เน็ตรณรงค์ให้ทุกคนมาช่วยเหลือผู้ชายคนนี้ได้ ฉันคิดว่าจะมีคนใจดีหลายคนชอบเรื่องนี้และบริจาคให้เขา ซาร่าเห็นด้วยกับความคิดนี้ เธอก็เริ่มทำตาม เธอโพสต์ขึ้นโซเชียลเล่าเรื่องทั้งหมดเกี่ยวกับเหตุการณ์ดังกล่าว เธอเซอร์ไพรส์มากที่มีคนแชร์โพสต์นี้ไปเยอะ ผู้คนจำนวนมากทั่วโลกบริจาคให้ผู้ชายขอทานคนนั้น หลายวันต่อมาเธอพบว่าเงินบริจาคมากกว่า 190,000 เหรียญ ตัดมาที่ผู้ชายขอทาน เขากำลังนั่งขอทานอยู่ ตอนนี้ซาร่าหิ้วกระเป๋าใหญ่สีดำเข้ามา เธอพูดว่าเรามีเซอร์ไพรส์ให้แก ผู้ชายขอทานรับกระเป๋าไว้ แกมองเห็นข้างในมีเงินจำนวนเยอะมาก แกถึงกับอึ้ง ซาร่าบอกไปว่านี่คือเงินจำนวนมากกว่า 190,000 ดอลลาร์ ผู้ชายขอทานถามว่าจะให้ผมหมดเลยหรือ เธอตอบไปว่าใช่แล้ว ผู้ชายขอทานบอกผมไม่เข้าใจเกิดอะไรขึ้น ซาร่านั่งลงและเล่าเรื่องที่เธอทำให้เขาฟัง เธอบอกว่านี่เป็นน้ำใจของคนทั่วโลกเอามาให้คุณ ต่อจากนี้คุณไม่ต้องนั่งขอทานอีกแล้ว ผู้ชายขอทานรู้สึกซาบซึ้งเหลือเกิน แกไม่เชื่อกับตาตัวเอง ขอบคุณเธอมากๆ พระจะคุ้มครองเธอ หลังจากที่ซาร่าออกไป แกหยิบกระดาษจากกระเป๋าออกมา ในนั้นเขียนคำว่า ถ้าจริงใจกับใครจะได้รับความจริงใจกลับมา เรื่องนี้ก็จบลงเพียงนี้ มีคนบอกว่าแหวนวงนี้ได้เปลี่ยนชีวิตเขา ไม่ใช่ความจริงใจที่เปลี่ยนชีวิตเขาไป หวังว่าทุกคนยังมีจุดยืนของตัวเอง และมีความจริงใจต่อกัน โอเค ไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับทุกคน